นะคะได้เปิดโครงการหมู่บ้านสวัสดิการทหารเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลและครอบครัวค่ะ พลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานเปิดโครงการหมู่บ้านสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โดยพันเอกสถาพรบุญชูหัวหน้ากองส่งกำลังบำรุงมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ กล่าวว่าโครงการนี้เป็นนโยบายสำคัญของผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลและครอบครัวได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองและได้ให้หน่วยทหารทุกหน่วยดำเนินโครงการให้เป็นรูปธรรม ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จึงดำเนินการก่อสร้างโครงการหมู่บ้านสวัสดิการทหารขึ้นในพื้นที่ราชพัสดุโดยไม่ส่งคืนพื้นที่เวลาในการเช่าครั้งละ สามสิบ ปีพร้อมแต่งตั้งให้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นผู้แทนกองทัพบกในการประสานงานกับกรมธนารักษ์เพื่อดำเนินโครงการจนเสร็จโดยพื้นที่ในการก่อสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่แบ่งโครงการเป็น สาม ระยะคือระยะที่ หนึ่ง พื้นที่ หกสิบ ไร่ สอง งาน เก้าสิบห้าจุดสี่ ตารางวา ที่ดินแบ่งแยกแปลงละ หนึ่งร้อย ตารางวา โดยรูปแบบบ้านมี สี่ แบบ ราคาเริ่มตั้งแต่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท และในวันนี้นะคะก็ได้มีพิธีมอบบ้านให้กับกำลังพลในระยะที่ หนึ่ง จำนวน สิบสี่ หลังค่ะ
อ๋อห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ห้องน้ำในตัว
มูลนิธิอุดร